สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมหนึ่งปลากัดแปดริ้วเราดั้งเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยว ได้เทคนิคดีๆเรื่องของการเปลี่ยนน้ำปลามาบอกนะครับ ปกติมันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำปลาจะมี2แบบเนอะบางคนเนี่ย3วันเปลี่ยนทีนึงก็จะเปลี่ยนน้ำแบบทั้งหมดโหลนี่เลยเปลี่ยนเอาน้ำใหม่เลยนะครับ หรือก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือบางคนเขาก็จะเอาสายออกซิเจนเนาะดูดสิ่งสกปรกใต้ก้นโหลเนี่ยนะครับสายออกซิเจนนะครับก็ทำการลักน้ำอ่ะมันก็จะดูดสิ่งสกปรกเนี่ยน้ำก็จะออกไปบ้างอะไรเงี้ยก็จะเติมน้ำใหม่เข้ามานะครับ แต่คราวนี้ ผมใช้วิธีการโดยที่ว่า ก็คล้ายๆกับวิธีที่2นะครับ แต่ว่าใช้โดยการที่ว่า เราเทเลยนะครับ หาภาชนะมาเนาะ เนี่ยเวลาที่เราเอาปลาออกไปพานไปไล่เนี่ยโหลก็จะว่างอยู่เงี้ย เราเทเลยครับผม ค่อยๆเทนะเพื่อนๆค่อยๆเทนะครับ เนี่ย ค่อยๆเทปุ๊บสิ่งสกปรกก้นโหลมันก็จะไม่ออกไปเห็นไหมครับ นี่จากนั้นเราก็เขย่านะครับเขย่า เอาไปทิ้งอ่ะนะครับเราก็สาดทิ้ง สิ่งสกปรกก้นโหลมันก็สาดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ พอดีถ่ายกล้องมือนึงเนาะ <laughs> จับกล้องมือนึงอันนั้นมือนึง นะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็เอาน้ำที่นี้แล้วเนี่ยกลับมาใส่นะครับ ข้อดีในการทำเงี้ยคือมันไม่เปลืองยานะครับ หลายๆคนก็ใช้ยาบำรุงยาวิตามินอะไรเงี้ยต่างๆใส่ในน้ำถ้าเราเปลี่ยนหมดอ่ะมันก็จะเปลืองยาเราต้องใส่ยาให้ได้ระดับเดิมอีก นะครับ อันนี้ทำวิธีเนี้ยก็จะไม่เปลืองยาแล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยเมื่อมันมีการหมุนเวียนมีการตีวนเนี่ย มันจะทำให้มีออกซิเจนและปลาเขาจะกลับมาสดใสคึกคักแต่ก็ไม่เปลืองน้ำด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการดูดตะกอนก้นโหลออกเนี่ยก็ได้แต่ว่าการตีวนของน้ำมันก็จะน้อยกว่าแบบนี้นะแบบนี้เราจะตีสองแม่มันจะตีไปตีมา2รอบนะครับแล้วก็ เอาน้ำใหม่เนี่ยเติมเข้าไปให้ได้ระดับเดิม เนี่ยครับวิธีเนี้ยผมว่าที่ทดลองมาแล้วเนาะผมว่ามันดีกับปลาเลยล่ะปลาก็จะสดใสคึกคักแล้วก็ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองยาด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูเนาะ